สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ อาพอดีมี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าอ่าไผ่ที่ปลูกไปมีอาการใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองใบแห้งนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น อ่า ปกติของเขานะครับ เป็นปกติของเขาที่ใบเขาจะต้องเหลืองนะครับ เนื่องจากอ่าเขาขาดน้ำนะครับ เนื่องจากเขาขาดน้ำนะครับ อ่าสำหรับแปลงท่านใดที่อ่าไม่มีระบบน้ำนะครับ ใบเขาก็จะเหลืองเป็นธรรมดานะครับ พอเข้าสู่ฤดูช่วงหน้าฝนแล้วอ่ะใบเขาก็จะเขียวสดชื่นนะครับ แต่ถ้าแปลงไหนที่ อ่ายังมีระบบน้ำอยู่นะครับ นะครับ ใบเขาก็จะยังเขียวสดชื่นเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้า เอฟ ซี ทุกท่านไม่ต้องตกใจนะครับ นี่ครับแปลงนี้เราก็จะให้น้ำมีระบบน้ำนะครับ นี่ครับเป็นพฤติกรรมของเขาครับไม่ต้องตกใจนะครับ สำหรับอ่า ท่านใดที่ให้เทวดาเลี้ยงก็ อ่าไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นปกติของเขานะครับ ที่ใบเขาจะต้องเหลืองนะครับ แต่พอเข้าช่วงฤดูฝนอ่ะ อ่าเดี๋ยวเทวดาท่านให้น้ำมาก็จะ อ่าเขียวสดชื่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แตกหน่อเหมือนเดิม แต่การเจริญเติบโตอาจจะช้ากว่าแปลงที่เขามีระบบน้ำนิดนึงนะครับ นี่ครับของผมก็เหลืองครับไม่ต้องตกใจนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ครับ แสดงว่าเขาขาดน้ำนะครับนี่ นะครับ เราก็ต้องเอาน้ำช่วยให้เขาหน่อยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ